สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะฮะและวันนี้มากันในธีมที่พิเศษสุดเลยทีเดียวเพราะว่า PSI ของเรานะฮะจัดงานผจญภัยในสายหมอกที่ผางามแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์ก็ได้มาร่วมสนุกกับเขาด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้มีสีทั้งหมด4สีที่จะออกมาชิงเกมกันและเราเล่นกันแบบรอบเดียวนะฮะโดยการจัดของ PSI พุทธมณฑลสาย 5 PSI บางแคและ PSI เพชรบุรีตอนนี้คู่เข้าแข่งขันทั้ง 4 คนนะฮะยืนประจันหน้ารอพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วและเกมแรกฮะ The Mummy ฮะหลังจากผมให้สัญญาณนะครับทุกคนเอาคอหมุนนะฮะม้วนนะครับทิชชู่ของสีไหนหมดก่อนชนะไปเลยและรับไปเลย100คะแนนพร้อมไหมฮะ พร้อมนะฮะพร้อมแล้วจับตาดูให้ดีนะรอฟังสัญญาณนะครับ1 2 3ไปฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมฮะดูฮะตรงคอครับตรงคอครับตรงคอฮะสีไหนหมดก่อนตรงคอฮะตรงคอโอ้โหโอ้โหดูอันนู้นดูอันนู้นเฮ้ยดูอันนี้เฮ้ยเฮ้ย พี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ผู้ชมครับ ตอนนี้พี่อุดมโอ้โห เมื่อกี้นะครับยังไงนะครับผมเห็นเลยนะฮะและเกมนี้นะครับผู้ชนะได้แก่สีฟ้า อันนี้พลาดไม่ได้เลยสัมภาษณ์ความรู้สึกคนชนะก่อนรู้สึกยังไงฮะ
เหมือนโลกมันหมุนอะ
นี่คือความฟิตนะฮะของสีฟ้านะฮะและรับไป100คะแนน โอ้โห เฉือนสีชมพูไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆคุณผู้ชมแหมแทบจะต้องตัดสินกันด้วยภาพช้านะฮะและนี่ก็เป็นความสนุกสนานของพบอินนะฮะเดี๋ยวจะมีอีก3เกมเรียงกันไปอย่างนี้เลยสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนจากผางามเกมลาไปก่อนสวัสดีครับ